<laughs> ฝากอำลาลูกเมียกันด้วย โยโรทุกคนนะครับอยู่กับ FilllykungCH นะครับที่ผมก็จะมารีวิว mod Quicksand Mod นะครับซึ่งเป็น mod เกี่ยวกับเรื่องทรายดูดนะครับ Quicksand เพราะว่าทรายดูดตามภาษาอังกฤษตามหลักสากลธรรมดากันเลยนะครับซึ่งเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามีทรายประเภทไหนบ้างนะครับ ก็จะมี2ประเภทก็คือ Quicksand แบบธรรมดากับ Quicksand แบบเหนียวหนืดนะครับ ซึ่งธรรมดาก็คือถ้าเราสมมติเราปุ๊บตกลงไปมันก็จะตกแบบปุ๊บปุ๊บลงไปเลย แต่ถ้ามันเหนียวหนืดเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้คุณตกลงไปช้าตรงแล้วก็แบบว่าทำให้คุณแบบทรมานมากขึ้นนะฮะแล้วขึ้นไม่ได้ด้วยนะ แล้วในนี้ก็เคยมีหมูตายมาแล้ว <coughs> นะครับ ซึ่ง มาเรามาดูอะไรกันก่อน เรามาพูดอะไรกันก่อนอย่างแรกก็คือ ไอ้เบาะทรายเนี่ย ไม่ต้อง craft ก็ได้ สามารถหาได้จากไอ้ตาม biome ทะเลทรายธรรมดานะครับ แล้วก็ จะ craft ก็ craft ได้เหมือนกัน <coughs> ว่าโทษทียังไม่หายหวัดดี นะครับ ซึ่งอย่างแรกก็คือ quicksand อันนี้คือ quicksand ธรรมดา นะครับปุ๊บเรามาดูนะครับ ก็จะใช้ sand 5 อัน ก็จะได้ quicksand 8 อัน นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ quicksand แบบเหนียวนะครับ ก็จะใช้ sand 3 อัน dirt 3 อัน <coughs> แล้วก็ water bucket นะครับ ก็จะได้ quicksand แบบเหนียวมานะครับ <coughs> แล้วก็มาดูผลอย่างแรกเลยนะครับว่า เลือดผมจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวทับ spawn โอเค นะครับ แล้วก็ทำการทับ clear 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 ทับ game mode 0โอเคนะครับ เรามาดูอย่างแรกก็คืออันนี้ธรรมดาถ้าเราลงไปแล้วก็จะเสียเลือด อันนี้ก็จะทำให้กระโดดคุณยังกระโดดขึ้นได้ แต่ถ้าสมมตินี่นะปุ๊บ ดู ดูนะ ปื๊ดอันนี้ก็คือปึ๊บลงไปปื๊ด แปลกแปลกอันนี้นะครับ ก็จะขึ้นไม่ได้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าหัวใจเนี่ย มันค่อยๆลดไปแล้วก็ไม่สามารถ ขึ้นมาได้แล้วก็ขอบลดเสียงเกมนึง โอเค นะครับ ซึ่ง ทำไมถามว่าทำไมผมกระโดดแล้วมันปุ๊บขึ้นมา step แบบนี้ได้ก็คือผมวางบล็อกไว้ตรงนี้ นะครับ ถ้าสมมติผมไม่วางลองวางนะครับปุ๊บอันนี้ก็จะตกลงไป นะครับ อันนี้ก็3ช่องเนี้ยผมไม่ได้วางไม่ได้ขุดลงไป นะครับ แล้วก็คือเนี่ยดูอันนี้ อย่างอันนี้ก็คือขุดไป4ช่องใช่ไหมสมมติผมวางปุ๊บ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  อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยว dot game mode 0ปุ๊บลงไปมันก็จะแบบ อันนี้ก็จะทำคืออันนี้เราก็ต้อง ถ้าวิธีการเอาตัวรอดก็การขุดมันออกไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเอาตัวรอดจาก quicksand นะครับเอ็นนี่ก็ทำได้เหมือนกันครับมาเดี๋ยวเราลองทำให้ดูนะครับปุ๊บ มาแล้วก็ game mode 0โอเคปุ๊บชึบ โอเคนะครับ แล้วก็ค่อยๆลงไป มาแล้วก็เริ่มขุดตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นเป็น particle ให้เราขุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้ยินเสียงเนาะมันจึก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 แต่ว่าถ้าคุณขุดไม่ทันคุณก็ตายเหมือนกันนั่นแหละ นะครับปุ๊บเนี่ยทันนะครับยังรอดอยู่ นะครับแล้วก็อันนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะครับเพราะอันนี้จะเป็นแบบเดี๋ยวหนืดเลยแล้วก็ต้องขุดด้านล่างไอ้ quicksand ด้านล่างออกไปอีกทีแล้วก็ขุดออกแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือ mod quicksand นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแต่เพิ่มถือว่าเป็น mod ที่เขามีไอเดียเคยเป็นแบบ mod ที่ติด1 ใน 10 top download กันเลยทีเดียวนะครับเพราะแค่ไอ้แค่นี้ นะครับก็เลยลองเอามารีวิวให้แบบบางคนไม่รู้ นะครับอ๋อใช่ใช่ใช่อย่างหนึ่งปุ๊บถ้าสมมติคุณโยนบล็อกลงไปเนี่ยปุ๊บใช่ไหมอันนี้จะลงเร็วอันนี้ก็จะแบบ ช้าๆเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวมาลองขอลองอะไรก่อนจบคลิปอย่างหนึ่งก็คือมาลอง spawn อะไรก็ได้มาสมมติ creeper แล้วกัน มาปุ๊บอ่ะ creeper จึ๊บจึ๊บอ๋อลืมไปปรับ peaceful อยู่งั้นเอา <coughs> หมูแล้วกัน ดูดมาปุ๊บโอเค ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ นะครับลองเอาหมูออกมาครับปุ๊บ bye bye hello man เนี่ยครับหมูมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือมันก็จะ stuck in wall อันนี้ก็ตกขึ้นไปแบบโคตรเร็วนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะทำให้ตายคือเวลาการอันเนี้ยมันจะเท่ากับ suffocate in wall ก็คือติดเข้าไปในกำแพงนะครับ damage ที่มันทำก็จะทำประมาณ 0.5 ถึง 1 <coughs> เอ้ย1ถึง2หัวใจด้วยกันนะครับไม่ใช่ 0.5 ถึง 1 ถ้า 0.5 ถึง 1 มันจะเปลี่ยนเป็นแบบ ครึ่งหัวใจกับ1หัวใจพูดแบบนี้ดีกว่าให้ก็เยอะ นะครับแล้วก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่าคุณชอบ mod นี้ไหม นะครับแต่ผมว่าถ้าถามผมชอบนะ เพราะว่า <laughs> เล่นมาตั้งแต่ 1.2.5 นะครับ mod นี้แต่ไม่เคย ถือออกมารีวิวกันเลยนะครับก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ